มื้อนี้ไข่ใส่เจใส่มังหรือแค่อยากกินไออย่างเบาๆแบบสุขทั้งใจสุขทั้งกายต้องมาที่นี่เลย ร้านน่าฮักเปิดใหม่ย่านสันป่าข่อยที่ชื่อว่า Sukjai by Pata Obasan แค่เตียวเข้าร้านก็รู้สึกว่าสงบใจแล้ว ร้านนี้คืออบอุ่นขนาดบรรยากาศคาเฟ่ล้านนาผสมกับ colonial mood ดีจนอยากนั่งยาวๆเลยเจ้า ที่สำคัญนะอาหารคือบ่ธรรมดาเลยเนอะเพราะว่าเชฟก็คือป้าตาโอบะซังที่ทำอาหารมังมาเมินกว่า สามสิบ ปี ดังไกลจนถึงญี่ปุ่นเลยเนอะขนาด เอ็น เอช เค ยังต้องมาขอเรียนกับป้าเปิ้ลเลยนะเอาดีๆ เมนูเปิ้ลเปลี่ยนตามฤดูกาลของแต่ละเดือนเนอะแต่แต่แต่ของเด็ดที่ได้ลองแล้วอยากแนะนำก็คือข้าวห่อใบบัวหอมกลิ่นสมุนไพรนัวๆเคี้ยวและมี texture ของเม็ดแปะก๊วยถั่วแล้วก็เห็ดบอกเลยว่านัวขนาดเลยเจ้า แกงคั่วเห็ดถอบที่นี่ก็เหมาะขนาดเนอะเข้มข้นแบบกลมกล่อม feel เหมือนแม่เยี่ยงให้กินที่บ้านเลยเจ้าไส้อั่วสุขใจที่ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์เลย แต่เครื่องเทศคือมาเต็มมีกลิ่นแห้งเลยเนอะกู้กับผักสดคือดีขนาด หอยทอดเจที่รสชาติกรอบนอกนุ่มในแถมกลิ่นหอมฟุ้งสุดๆ เมนูหมูสเต๊เจ เปิ้นใจเต้าหู้มาทำแตนหนา แต่ทำออกมาได้รสชาติเป๊ะหวานอร่อย น้ำจิ้มก็หอมถั่วคั่วเหมาะสุดๆเลยเจ้า ยำป่าดุกฟูเจ คือเซอร์ไพรส์ขนาดทำจากเห็ดบดทอดกรอบราดน้ำยำเปรี้ยวหวานแซ่บแบบละมุนสุดๆ แล้วจะไปลืมสั่งน้ำสมุนไพรเย็นๆมาดื่มเพื่อชื่นใจตบท้ายกันตัวหนา น้ำมะนาวก็ได้น้ำมะตูมก็ดีบอกเลยว่าสดชื่นสุดๆเลยเจ้า พิกัดอยู่ที่หัวมุมถนนเจริญเมืองกับถนนสันป่าข่อยอำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เปิดวันอังคารถึงวันติดเวลา สิบเอ็ดโมงยันสามทุ่มเลยเจ้าใครอยู่เจียงใหม่หรือมีแพลนมาจะไปลืมแวะมานั่งชิลกินอาหารดีๆ ที่ Sukjai by Pata Obasan นะเจ้า
จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอนะเจ้า ขอบคุณเจ้า